จำไว้นะจะสอนให้ มีคนมาขอความทุกข์เราสอนเขายังไงอาจารย์จะสอนให้นะ ว่าจะควรจะบอกเขายังไง สมมติมีคนหนึ่งมาถาม กำลังอกหักเลย โดน ไปนอกใจโดนมีเมียน้อย อาจารย์จะสอนยังไง ตั้งสติ ตั้งสติตอนนี้เราต้องมีสติก่อน เราอย่าเพิ่งไปเห็นอย่าเพิ่งไปยินดียินร้ายกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นตั้งสติ เห็นจริงแล้วใช่ไหมจริงมีหลักฐานทุกอย่างแล้วใช่ไหมใช่ ชัวร์แล้วใช่ไหมชัวร์ตั้งสติ เราต้องมีสติสัมปชัญญะ เราอย่าเพิ่งไปกังวลว่าอนาคตจะเป็นยังไงอยู่ได้ไม่ได้ไม่ต้องไปกังวลมีสติตอนนี้ก่อนตั้งมั่น เราอย่าเพิ่งไปคิดถึงอนาคตว่าจะมาจะไป ตอนนี้เราต้องตั้งอยู่กับตัวเองก่อน มีภาระอะไรใช้ชีวิตไปตามปกติ อย่าเพิ่งไปยินดียินร้ายอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในเขาลองพิจารณาดูซิตอนนี้ถ้าไม่มีเขาจะอยู่ยังไงอยู่คนเดียวได้ไหมได้สิสมัยที่ไม่มีเขาไม่เห็นเป็นอะไรเลยทำไมมีตอนนี้มีเขาแล้วมันจะอยู่คนเดียวต่อไปไม่ได้เลยเหรอในเมื่อเราที่ผ่านมาเราก็อยู่มาคนเดียวเมื่อก่อนนี้เราก็ไม่มีเขาไม่ใช่เหรอแต่เรามีเขาทุกวันนี้ได้เพราะอะไรล่ะเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นใช่ไหมไปคบกับเขาใช่ไหมเกิดความผูกพันใช่ไหมเกิดการยึดติดใช่ไหมว่าเขาต้องเป็นของเราคนเดียวพอเวลาวันนี้เขาไปมีคนอื่นเราก็เลยมีความทุกข์ใช่ไหมเราเห็นแล้วใช่ไหมว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นมาเพราะอะไรเพราะเราไปมีเขาใช่ไหมเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าเขาต้องเป็นของเราคนเดียวใช่ไหมเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าเขาจะไม่เสื่อมจากเราใช่ไหมเราไปพอใจใช่ไหมว่าเขาเนี่ยต้องคบเราคนเดียวพอเวลาเขาไม่คบเราคนเดียวเขาไปคบคนอื่นเพราะเราก็เกิดความทุกข์ใจทุกข์ไหม ทุกข์แล้วใช่ไหมจำความทุกข์นี้ไว้นะว่ามันเจ็บขนาดไหนมันทุกข์หนักหนาสาหัสขนาดไหนถ้าให้ทุกข์อย่างนี้ต่อไปไหวไหมไม่ไหวร้องไห้ออกมาแล้วไม่ไหวใช่ไหมเนี่ยอาการร้องไห้นี่คือความทุกข์ใช่ไหม เห็นไหมว่ามันทุกข์ขนาดไหนจากการเข้าไปยึดมั่นคนหนึ่งว่าเป็นของเรา แล้วอาจารย์ก็จะบอกเขายังไงเริ่มไล่เขาฟังก่อนให้เขาเห็นโทษก่อน อยู่กันยังไงมีความทุกข์ยังไงพอใจยังไงไม่พอใจยังไงไล่ไปไล่ไป แล้วเริ่มบอกเขา ให้ออกจากความทุกข์นี้ยังไง มันทุกข์เพราะคิดใช่ไหมเวลาเราคิดถึงเขาอ่ะเวลากลับห้องไปเราไปมองเตียงแล้วเราก็จินตนาการใช่ไหมเตียงนี้ ฉันกอดกัน กลับไปนั่งฉันซบไหล่เขาที่เตียงนี้ ไหล่นี่อย่าให้ใครมาจูบมากอดอะไรมนต์สิทธิ์คำสร้อยต้องเข้าแล้วนี่กูเก่าไปปะเนี่ยเพลงเนี่ยร้องก็ร้องไม่ได้เดี๋ยวผิดศีล แก้มนี้อย่าให้ใครลูบคำ อุ้ยตายแล้วกูไม่ทันยุคสมัยเขาแล้วนี่ แก่เกินไม่ทันยุคสมัย เพลงนานเกิน นี่กูว่าใครทันนี่น่าจะรุ่นพอประมาณนะเนี่ย กูนึกเพลงไม่ออกแล้วเนี่ยกูนึกออกเพลงเดียวเนี่ย ร้องไม่ได้ด้วย พิจารณาเอาสิความคิดนี่มันเกิดขึ้นมาใช่ไหมเพราะอะไรตาไปกระทบรูปใช่ไหม เราไปเห็นเตียงแล้วเราก็ไปจินตนาการว่าเตียงนี่เรานอนกอดกันเรานอนหอมแก้มกันเรานอนจูบกันแต่ทุกวันนี้เขาไปจูบกับคนอื่นแล้วเขาไปกอดกับคนอื่นแล้วฉันรับไม่ได้ฉันเสียใจฉันทุกข์ใจเหลือเกิน ไหวไหมเริ่มไม่ไหวแล้วอยู่ได้ไหมเริ่มอยู่ไม่ได้แล้วเริ่มทุรนทุรายฟูมฟายร้องไห้ เห็นหรือยังทุกข์เกิดจากอะไรมองเห็นไหมเห็นทันไหมไม่ทันนั่นไงทุกข์เกิดจากความคิดไง ถ้าไม่คิดขึ้นมาไม่ปรุงแต่งขึ้นมาเห็นเฉยๆอ่ะมันจะทุกข์ไหม ไม่ทุกข์ใช่ไหมเวลาเดินออกไปไม่เห็นทุกข์ไหมล่ะไม่ทุกข์ทุกข์เพราะเห็นใช่ไหม แล้วเห็นแล้วคิดตามใช่ไหมทุกข์ไหมทุกข์แล้วนั่นไง วิธีการทำยังไงเปลี่ยนความคิดไปคิดอะไรคิดพุทโธแทนไหนลองคิดพุทโธในใจสิอ่ะคิดพุทโธอย่าคิด ตอนนี้กำลังคิดเรื่องแฟนอยู่ไหมอ่ะลองคิดพุทโธแทนอย่าไปคิดเรื่องแฟนคิดได้ไหม ได้ไหมได้ เห็นไหมดับยังดับแล้ว อ่ะกลับมายังเรื่องแฟนกลับมาแล้วอาจารย์อ่ะทำยังไงอีกทิ้งกลับมาคิดพุทโธ ทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอย่าไปต่อยอด อย่าไปคิด นี่ เห็นไหมดับยังดับแล้วแต่ดับได้มันก็เกิดใหม่ได้วิธีการทำอะไรทำซ้ำๆจนอะไรจนมันเกิดขึ้นมาไม่ได้อีก เราทำซ้ำๆมันจะเกิดขึ้นมาซ้ำมันจะเกิดขึ้นอีกได้ไหมไม่มีทาง ไม่มีทางเกิดได้ถ้าทำซ้ำๆจำไว้ เพราะฉะนั้นช่วงแรกมันจะลำบากหน่อยนั่นแหละจำไว้เพราะไม่เคยปฏิบัติเวลามันทุกข์มันเลยเจ็บเจียนตาย คนที่เขาปฏิบัติเวลาทุกข์มันจะเบาบางกว่านี้เยอะมันจะไม่เจียนตาย จำไว้มันจะไม่สาหัสสากรรจ์ขนาดนี้ เนี่ยเวลาบอกเขาเนี่ยเรียกว่าอาการไม่ปลอบใจเขาเรียกว่าอะไรพูดตามความเป็นจริงสอนตามความเป็นจริงแต่อย่าไปตะคอกเขาอย่าไปตวาดเขาเพราะอะไรเพราะเขาลำบากมาอยู่แล้วต้องเมตตาบอกสอนแก่เขา แต่อย่างในกรณีไลฟ์สดเนี่ยอาจารย์ไม่รู้ใครเป็นใครอาจารย์ด่าลูกเดียวใส่เลย ใครรับได้รับรับไม่ได้แล้วแต่ตัวมึงเลยเพราะอะไรอาจารย์ไม่ได้ยิงตรงไปที่หาใครโดยตรง อาจารย์ไม่ได้ด่าเฉพาะเจาะจงตัวบุคคล แต่ถ้ามันเป็นตัวบุคคลไปด่าไม่ได้มันจะหนักกว่าเดิม ต้องอะไรพูดตามจริงบอกสอนเขาตามจริงให้เขาคิดให้ได้ตามหลักความเป็นจริง แต่ไม่ปลอบ กูไม่ปลอบนะไม่นั่งลูบหลังนะเดี๋ยวก็ผ่านไป การปลอบใจไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้ทำให้เขารู้เห็นตามความเป็นจริงเราต้องช่วยให้เขารู้เห็นตามความเป็นจริง แล้วเขาจะเกิดปัญญาอีกหน่อยเขาเจอความทุกข์เรื่องนี้ได้เขาจะไม่วิ่งหาอะไรเลยเขาจะไม่วิ่งหาใครใครเลยแต่เขาจะทำที่ตัวเขาเองได้เพราะอะไรเขารู้วิธีแล้ว คนเมตตาบอกสอนแก่คนอื่น เราต้องสอนวิธีในการแก้ความทุกข์ ถ้าครั้งหน้าเจอทุกข์แบบนี้อีกเขาจะแก้ด้วยตัวเขาเองได้โดยไม่ต้องไปวิ่งหาใคร